เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
สวัสดีค่ะ แปดนาฬิกาหนึ่งนาทีมาติดตามข่าวกับดิฉันจิตติมาคงชงจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่หยุดเชื้อเพื่อชาติ
เช้านี้นะคะฝนตกทั่วทั้งพื้นที่กรุงเทพมหานครเลยค่ะส่งผลให้การจราจรขณะนี้ติดขัดอย่างหนักในหลายเส้นทาง ขณะที่เมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาค่ะได้เกิดฝนตกระดับปานกลางปกคลุมหลายพื้นที่ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะส่งผลให้การจราจรในช่วงเช้าวันนี้ติดขัดสะสมในหลายเส้นทางเลยค่ะอย่างเส้นถนนประชาอุทิศทุ่งครุขึ้นทางด่วนสุขสวัสดิ์รถติดสะสมเคลื่อนตัวได้ทีละน้อยนะคะในพื้นที่ก็มีฝนตกด้วยค่ะถนนเพชรเกษมขาเข้าจากแยกพุทธมณฑลสายสี่มุ่งหน้าบางแครถติดยาวเลยค่ะเนื่องจากว่าฝนก็ตกลงมาตั้งแต่เช้ามืดเหมือนกันต่อเนื่องไปถึงเส้นมุ่งหน้าไป บี ที เอส บางหว่ารถเต็มพื้นที่เลยค่ะมีรถติดขัดสะสมมีฝนพรำๆด้วยนะคะฝั่งของถนนรัชดาท่าพระขาเข้าค่ะที่ซอยรัชดาท่าพระสิบสองบ่อท่อร้อยสายไฟทรุดลงมาค่ะเจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบแก้ไขนะคะทำให้พื้นที่ตรงนั้นเสียเส้นทางการจราจรหนึ่งช่องทางซ้ายและก็เข้ามาที่เส้นถนนเพลินจิตแยกชิดลมปริมาณรถมากเลยค่ะและก็มีฝนตกต่อเนื่องด้วยนะคะทางด่วนค่ะเป็นช่วงลงถนนพระรามสี่ติดขัดสะสมเลยค่ะท้ายแถวอยู่บริเวณทางออกลงถนนสุขุมวิทนะคะแล้วก็ฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นเดียวกันขณะที่ถนนลาดพร้าวฝั่งขาเข้าอย่างช่วงแยกแฮปปี้แลนด์นะคะรถติดขัดหยุดนิ่งเลยค่ะแต่ฝั่งกลับกันนะคะรถมีปัญหาช่วงทางเข้าบางกะปิค่ะมีท้ายแถวสะสมมาถึงหน้าโรงพยาบาลลาดพร้าวเลยค่ะส่วนฝั่งของถนนแจ้งวัฒนะค่ะฝั่งขาเข้าแยกปากเกร็ดที่จะมุ่งหน้าผ่านใต้ทางด่วนต่อเนื่องไปที่หน้าโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะการจราจรติดขัดมากเลยค่ะท้ายแถวสะสมเชิงทางขึ้นสะพานพระรามสี่นะคะแล้วก็มีฝนตกลงมาอย่างหนักเลยค่ะมีน้ำท่วมขังในหลายจุดด้วยค่ะ ขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาก็เผยว่าช่วงนี้ประเทศไทยฝนจะลดลงไปบ้างนะคะกรุงเทพวันนี้ฝนร้อยละสามสิบ กรมอุตุนิยมวิทยาค่ะพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าร่องมรสุมก็พัดผ่านภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวตังเกียในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยเริ่มมีกำลังอ่อนลงไปทำให้ประเทศไทยฝนลดลงค่ะส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยก็มีกำลังปานกลางนะคะอันดามันคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นก็สูงมากกว่าสองเมตรก็ขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังด้วยนะคะกรุงเทพมหานครปริมณฑลค่ะวันนี้มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ซึ่งก็อย่างที่ทราบกันว่าตอนนี้นะคะกรุงเทพมหานครมีรายงานฝนละอองเบาบางปกคลุมพื้นที่กรุงเทพมหานครต่อเนื่องปทุมธานีฉะเชิงเทรานครนายกสมุทรปราการอ่าวไทยซึ่งเคลื่อนตัวไปในทิศตะวันตกแนวโน้มคงที่ค่ะ ไปปิดท้ายกันที่ยอดของโควิด สิบเก้า ทั่วโลกกันค่ะตอนนี้ก็ติดเชื้อไปแล้วประมาณ สามสิบเอ็ดจุดสี่ ล้านคนค่ะสหรัฐติดเชื้อรวมแล้วกว่า เจ็ด ล้านแล้ว สถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ประจำวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ช่วงเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาสิบห้า นาทีตามเวลาในประเทศไทย ตอนนี้พบผู้ติดเชื้อทั่วโลกรวมแล้วทั้งสิ้น สามสิบเอ็ดล้านสี่แสนหกหมื่นเก้าพันห้าร้อย รายค่ะ เพิ่มขึ้นมา สองแสนสองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ราย เสียชีวิตไปแล้ว เก้าแสนหกหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบแปด ราย เพิ่มขึ้น สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ราย ซึ่งในจำนวนนี้รักษาหายไปแล้ว ยี่สิบสามล้านเก้าหมื่นสองพันแปดร้อยสิบเจ็ด รายค่ะประเทศที่มีการติดเชื้อมากที่สุด ห้า อันดับตอนนี้นะคะ สหรัฐอเมริกาติดเชื้อทะลุ เจ็ดล้านสี่หมื่นสี่พันสามร้อยสี่สิบห้า รายค่ะ ซึ่งวันเดียวเพิ่มขึ้นมาประมาณ สามหมื่นสี่พันห้าร้อยหนึ่ง ราย เสียชีวิตไป สองแสนสี่พันสี่ร้อยหกสิบ ราย อินเดียตัวเลขพุ่งไม่หยุดค่ะ ติดเชื้อทะลุ ห้าล้านห้าแสนหกหมื่นหนึ่งร้อยห้า ราย ซึ่งวันเดียวเพิ่มมาถึง เจ็ดหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบสาม รายค่ะ เสียชีวิตไปแล้ว แปดหมื่นแปดพันเก้าร้อยหกสิบห้า ราย บราซิลนะคะ ติดเชื้อ สี่ล้านห้าแสนหกหมื่นสามพันแปดสิบสาม รายค่ะ เพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ราย เสียชีวิตไป หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบ ราย รัสเซียติดเชื้อ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบห้า รายค่ะ เพิ่มขึ้น หกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก ราย เสียชีวิตไป หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ราย ส่วนเปรูนะคะ ติดเชื้อ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสี่ร้อยสามสิบห้า ราย ก็เพิ่มขึ้น ห้าพันสามร้อยห้าสิบเก้า ราย เสียชีวิตไป สองหมื่นสี่พันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด รายค่ะประเทศไทยตอนนี้อยู่อันดับที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ค่ะ ผู้ติดเชื้อรวมทั้งหมด สามพันห้าร้อยหก ราย เสียชีวิต ห้าสิบเก้า รายนะคะ รักษาหายแล้ว สามพันสามร้อยสี่สิบสอง ราย ขณะที่สถานการณ์ที่เมียนมาตอนนี้อยู่อันดับที่ หนึ่งร้อยสิบ ค่ะ ติดเชื้อ หกพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ราย วันเดียวเพิ่มขึ้นมา หกร้อยสิบ ราย เสียชีวิตเพิ่มอีก หก รายนะคะ รวมเป็น เก้าสิบแปด รายค่ะ รักษาหายไปแล้ว หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบห้า รายค่ะ จบการเสนอข่าว แปดนาฬิกาหกนาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น